ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ครับ เคสนี้ก็ จะเป็นเคส น้ำรั่วนะครับ ลูกค้าได้แจ้งเข้ามาว่า น้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วที่หม้อน้ำด้านล่างนะครับ ทีนี้ผมได้รื้อหม้อน้ำ ออกไปแล้วนะครับผม รื้อหม้อน้ำออกไปตรวจเช็คแล้วครับ คันนี้เข้ามา ด้วยอาการ2อาการนะครับ ก็คือ เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เกียร์เข้าไม่ได้ เหยียบคลัตช์เกียร์เข้าไม่ได้ กับ หม้อน้ำรั่วนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าหม้อน้ำรั่วด้านล่างนะครับ เรา ไปดูสาเหตุกันครับผม นี่นะครับ นี่จะเป็นหม้อน้ำนะครับ ลูกค้าได้แจ้งว่า หม้อน้ำได้รั่ว ด้านล่างนะครับ แต่ผมมาตรวจสอบดูแล้วนะครับ ด้านล่างหม้อน้ำ ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่รั่วนะครับ นี่ครับ ไม่มีคราบอะไรนะครับ นี่น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ มาเรามาดูสาเหตุกันครับ ว่ารั่วตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเห็นคราบนี้ไหมครับ เพื่อนๆก็คิดว่า น้ำต้องรั่วตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงฝาหม้อน้ำใช่ไหมครับ ที่มีคราบนี้นะครับ นี่ครับเป็นคราบสนิมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ นี่ครับคราบสนิม มาจนถึงนี่เลยนะครับ เมื่อคิดว่า น้ำน่าจะรั่วจากฝาหม้อน้ำใช่ไหมครับ แต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ น้ำไม่ได้รั่ว จากฝาหม้อน้ำนะครับ เรามาดู สาเหตุกันครับ ตอนนี้เพื่อนเห็นหรือยังครับว่า หม้อน้ำได้รั่วตรงไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ หม้อน้ำได้แตกตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นรอยแตกยาวเลยนะครับ นี่ มันมาถึงนี่นะครับ นี่นะครับสาเหตุที่ทำให้หม้อน้ำรั่วนะครับ เคสนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ รอตามครับผม